เอาละครับผมธนับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมก็วันนี้ทุกคนผมบอกเลยตอนแรกผมว่าจะไม่ทำคลิปรีวิวของใหม่ให้วันนี้นะแต่กลายเป็นว่าเออแบบน้องๆทุกคนก็รอติดตามช่องเราในการรีวิวของใหม่ใช่ปะคือเนื่องจากว่าทุกคนอาจจะเห็นบรรยากาศเห็นกล้องที่มันแปลกๆพอดีเนี่ยผมก็ใช้โน้ตบุ๊กในการทำงานนะครับพอดีผมเนี่ยกลับมาหาแม่ที่ว่าต่างจังหวัดนะครับผมที่นครศรีธรรมราชนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวกลับกรุงเทพวันนี้แหละแต่ว่ามันมีของใหม่อัปเดตเข้ามาไงต้นกล้าเลยกันว่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับนี่ก็คือใช้ไมค์จากหูฟังนะแล้วก็ใช้โน้ตบุ๊กในการทำงานให้ทุกคนดูนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่านะครับผมยังไงก็ให้ทุกคนได้ดูกันไปแล้วกันเดี๋ยวพี่ก้าจะพยายามแบบว่าสรุปให้ละเอียดนิดนึงนะครับผมว่ากิจกรรมเราเป็นไงบ้างโอเคมันก็คือไอวอลนะครับผมที่ว่าเข้ามาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับนี่แหละผมมันก็คือกล่องอันนี้นั่นเองนะผมเป็นกล่องใหม่นะครับผมแต่ผมงงมากนะผมรูปเขียนไว้ยี่สิบห้าเพชรแต่ราคาขายสามสิบห้าเพชรสรุปแล้วมันเท่าไหร่เนี่ยอ่ะทุกคนน่าจะเห็นเซตดังด้านซ้ายผมมันจะเป็นชิ้นส่วนอยู่นะครับผมก็มันจะมีหลายๆชิ้นหลายๆเซตที่พี่ต้นกล้ายังไม่มีนะครับผมและเราสามารถเก็บโทเค็นนะผมเพื่อไปแลกในส่วนของไอวอลปีศาจด้วยนะครับผมนี่เลยครับใช้โทเค็นหนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นนะครับผมใครที่ว่าแบบสุ่มแล้วไม่ได้ก็สามารถนำโทเค็นมาแลกได้หมดเลยนะครับทุกคนก็จะเห็นอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวพี่ก้าจะซื้อมาห้าสิบกล่องนะครับผมเพื่อเป็นการลองให้กับคนดูดูผมห้าสิบกล่องเราเป็นไงบ้างตอนนี้เราครบหนึ่งแสนห้าล้าน subscribe แล้วครับผมนะสองล้าน subscribe ได้ปะหยอกหยอกหยอกไม่มีเอฟเฟกต์กดนะรอบนี้ไม่เป็นไรเนาะเออซื้อเลยฮะโอเคตอนนี้ต้นกล้าซื้อมาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมห้าสิบกล่องนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขอเปิดทีละกล่องก่อนนะครับผมทุกคนนะปึ๊บโอ้โหโทเค็นผมทุกคนครับแหมไม่มีเอฟเฟกต์กดผมทุกคนนะโอ้โหโทเค็นอีกแล้วยาวไปพี่สองอันรอบนี้ยาวไปพี่เราเปิดสิบกล่องก่อนนะครับแบบทีละกล่องนะครับผมโอ้โหโทเค็นทั้งนั้นเลยฮะโทเค็นทั้งนั้นเลยครับโทเค็นอีกแล้วฮะยาวไปพี่โทเค็นโทเค็นอะไรเนี่ยครับเจมเดี๋ยวเรามาลองเปิดทีละสิบกล่องดูบ้างนะครับผมทุกคนครับปั๊บโอ้ยได้หน้ากากมาหนึ่งอันนะครับผมสิบกล่องนะต่อครับเฮ้ยได้หน้ากากอีกแล้วผมทุกคนครับรอบนี้เกลือเกลือโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้โทเค็นมากี่อันนะครับต้นกล้ามีโทเค็นอยู่หกสิบแปดอันนะผมซึ่งยังไม่พอนะผมที่จะแลกชุดนะครับผมกับในส่วนของอ่าไอวอลเราซึ่งเราต้องใช้สองร้อยห้าสิบดังนั้นพี่ก้าจะเปิดตรงนี้เลยซื้อเปิดเลยผมด้วยนะผมว่าน่าจะมีร้อยกล่องต่ำๆนะครับผมเฮ้ยกางเกงมาครับร้อยกล่องต่ำๆครับสวยพี่โทเค็นอย่างเดียวเลยแม่โทเค็นเอาเยอะหน่อยดิโอ้โหอย่าไปหวังดวงเลยหวังโทเค็นตอนนี้เนี่ยโอ้โหนี่จะร้อยกล่องแล้วเนี่ยคุณดูนี่ร้อยกล่องแล้วนะครับ เรียบร้อยร้อยกล่องได้กี่อันเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสามแล้วยังขาดอยู่ประมาณเก้าสิบครับ อีกเก้าสิบครับผมว่าร้อยห้าสิบกล่องอะ ผมพูดเลยร้อยห้าสิบกล่อง ดูทรงอ่ะน่าจะยาวอ่ะ อ่ะร้อยยี่สิบแล้วเนี่ยอันนี้ร้อยสามสิบแล้วครับ ร้อยสามสิบแล้วได้กี่แล้วเนี่ย สองร้อยกว่ายังขาดอีกนิดนึงครับโอ้ยจีเอ็มเอ้ยแม่งกิจกรรมนี้กินตังค์ผมมากเลยเนี่ย คุณใส่ราคาผิดบ่นี่มันแพงมากเลยนะจี ผมมันแพงมากเลยนะ จี เอ็ม โอ้โหยังไม่ครบอีกอีกสักสิบกล่องไปผมทุกคนน่าจะครบเลยรอบเนี้ย โอ้ย ได้เซ็ตผู้หญิงมาด้วยผมทุกคนครับ เอาวะเฮ้ยดวงแม่งดีเฉย อยู่ๆก็ดวงดีโอ้โหเออเออพอแล้วมั้งโอ้โหชุดโคตรเซ็กซี่เลยผมทุกคนครับ โอเคพี่ก้าได้เซ็ตมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาแลกกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคน อ่ะเดี๋ยวพี่ก้าขอแลกในส่วนของไอวอลก่อนเลยครับ ฟึบปั๊บมาเลยเว้ยไอวอลเรา ปั๊บมับเข้าให้นะครับผมทุกคนครับแต่ไอวอลนี้มันก็คล้ายๆตัวลายไฟนะครับผมทุกคนเนาะโอเคแล้วก็เราจะแลกในส่วนของชุดผู้ชายนะผมคิดว่าต้นกล้ายังไม่มีเหมือนกันนะผมก็แลกเลยผมชุดนี้ครับหนึ่งร้อยโทเค็นครับผม มาเลยเว้ย เอาอีกชุดไปโอ้โหหล่อเท่ผมทุกคนครับอือหือจับจับอูมีกระทะอุ้ยหวดหวดนักเลงอ่ะชูไปสองนิ้วไปหนึ่ง step อ่าฮ่าโอเคเราก็ได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนฮะเรามาดูในส่วนของชุดมันนะครับผมพิก้าก็กดเปิดการใช้งานไปเลยนะครับผมนี่มาแล้วเว้ยทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดอ่าห้าชิ้นนะครับผมนะแต่ว่าเมื่อกี้พิก้าได้มาแล้วอันชิ้นหนึ่งไงอ่าก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากมันด้วยนะผมนี่ใส่เข้ามานะครับผมเสื้อของมันนะผมสามารถซ่อนเกราะได้แต่ไม่สามารถซ่อนกระเป๋าได้นะครับผมเพื่อนๆครับจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือไอวอลที่ว่าเราได้มาเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวพิก้าจะเอาไปเล่นในเกมให้ทุกคนดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเอาไปลุยแรงเลยผมทุกคนครับนี่ลุยแรงในโน้ตบุ๊กกูจะเหลือไหมเนี่ยเอาละครับผมนะตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าล็อบบี้แล้วโอ้โหต้นกล้าจะเล่นได้ไหมเนี่ยในโน้ตบุ๊กเนี่ย โอ้โหเอาแล้วมึงแหลกๆด้วยประเด็น โอ้โหเสียงเต็มเบ้าหูผมว่านะเม็ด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 แช่แวบแช่แวบแช่แววพอเพลงเนี้ยผมทุกคนฮะเดี๋ยวเราโดดไปที่อู่เรือนะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเราไปหาไอวอลกันสักหน่อยนะครับผมทุกคนอ่าโดดมาเลยฮะ เฮ้ยมีคนลงข้างหลังผมทุกคนไอ้ก้าววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้ยโอ้ยเก็บปืนดิโอ้ยโดนบุกเอ้ย เรียบร้อยไปหนึ่งคิวผมทุกคนครับเฮ้ยไอ้น้องอย่าคิดจะมาลิอาจเข้าเมืองพี่นะเว้ยถึงพี่เล่นในโน้ตบุ๊กก็เถอะพี่ก็ตาลายนิดนึงเหมือนกันนะเพราะว่าพี่บอกตรงว่าโน้ตบุ๊กของพี่เนี่ยจอมันเล็กมากไอ้น้องโอ้โหมีเก็บของอัตโนมัติปะเนี่ยลืมมาออกซะด้วยโอ้โหเก็บให้กูซะด้วยโอ้โห เอ ดับเบิลยู อยากกูเก็บอย่าเพิ่งเก็บของไอ้บ้าเอ้ยไม่มึงตั้งค่าก่อนไว้ก้าเออปิดให้หมดสิวะปิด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 เอ้ยเกือบไปแล้วตู เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไปนี่กูต้องเล่น เอ ดับเบิลยู หรือวะเนี่ยสวยแล้วพวกมึงอะสวยแล้วไม่คือสวยตูดิจะเล่นยังไง เอ ดับเบิลยู ในคอมเออในโน้ตบุ๊กเนี่ยนะจะยิงได้หรือก้าก็ต้องลองดูของอย่างนี้ต้องลองดูอาจจะยิงคมก็ได้ใครจะไปรู้ พระเจ้าก็คือพระเจ้าวันอังคารเว้ยฮะก็มาดิครับ ไม่รู้ว่าเสียงผมมันได้ยินชัดหรือเปล่านะผมพยายามตะโกนพูดแบบว่าให้ดังๆเอาไว้นะครับผมทุกคนโหเอฟเฟกต์ก็ไม่มีกดไม่มีอะไรกดเลย เฮ้ยแต่ว่าภาพผมไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับผมทุกคนเพราะว่าพี่ก้าเนี่ยเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับบอกไว้ก่อนนะอ่ะผมเจอ ice wall แล้วครับเดี๋ยวพี่ก้าจะลองตั้ง ice wall ทุกคนดูดีกว่านะครับผมปึ๊บ อ่ะเป็นไงผมทุกคน ด้านหน้าคือมันเอาตรงอ่ะมันจะเข้ากับ skin ของกระทะถ้าเกิดใครจำได้กระทะที่ว่าเรามาจากการ pre-order นะครับผม นี่ครับ นี่ครับเฮ้ยมีคนมาสวยแล้วผมทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอเวรแล้วไงกูเวรแล้วยิงไอบิวไม่โดนเลยในมือในคอมเนี่ยเฮ้ยกูจะรีวิว มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยแม่งเอ้ยเฮ้ยของจริงเว้ยไอ้น้อง <laughs> โดนโดนเละอย่างนี้ก็เรียกเละเลยเละเป็นโจ๊กมาดู ice wall ต่อครับเมื่อ ice wall ผมถ้ามันจะแตะผมมันก็จะมีรอยร้าวนะผมเป็นสีดำๆเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่ฮะ ซัดไปเลยจบแล้วต้นกล้าตำนาน sniper โนหนึ่งเล่นในโน้ตบุ๊กเนี่ยยิงไม่โดนเลยฮะมัน lag ๆไงมันไม่เหมือนในคอมมันไม่ลื่นไง ไม่มี ice wall ให้เล่นเลยผมนะฮะแต่ไม่เป็นไรเนาะเราถือว่าได้ดูรีวิวชุดแล้วก็ได้ดูรีวิว ice wall ไปแล้วนะครับผมพี่ต้นกล้าก็จะพยายามเอาแชมป์เกมนี้ให้ได้ฮะแต่จะได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมทุกคนนะเรามี sniper แค่กระบอกเดียวอะเสียดายถ้ามีสองกระบอกก็น่าจะมันอยู่นะครับผมทุกคนโอเคนี่คนเหลือสิบเก้าคนเลยครับเดี๋ยวกล้าออกไปไล่ kill เลยดีกว่านะผมเพราะว่าเราต้องการ kill นะผมขอโชว์ชุดหน่อยเลยครับอุตส่าห์ได้มาเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้เรายังไม่ได้สรุปเพชรนี่หว่าว่าเราหมดไปกี่เพชรนะผมทุกคนนะเออแต่เยอะอยู่ครับเดี๋ยวพี่ก้าสรุปให้ครับ เฮ้ยผมเดินมาผมไม่เจอคนเลยเนี่ยและ ice wall ผมก็ไม่มีเนี่ยประเด็นเนี่ยผมทุกคนเดี๋ยวก็โดนยิงตายก็โง่อีกหรอกต้นกล้าเอ้ยอ่ะเดินสเปซสปะไปเรื่อยผมเผื่อมี เอ ดับเบิลยู สักกระบอกครับ สวยพี่มีปืนอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหสวยเอ้ยสวยสุดๆไม่มีของเลย ทำไมคนมันเงียบจังผมทุกคนครับนี่ต้นกล้าก็พยายามเดินมาเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่เจอใครเลยครับทำไมผมไม่เจอใครเลยอ่ะ งงจุงหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย เฮ้ยนั่นไงผมรู้นะ มาแล้วคนหนึ่งผมนะ มาแล้วอุ้ยโอ้โห กาเอ้ยยิงไอ้บิวไม่โดนเลยผมทุกคนครับ เฮ้ย อุ้ย มีคนมาอีกขวามือผมทุกคนนะ อุ้ยโอ้โห ลงพอดีเหรอ ลงพอดีเหรอ หายแล้ววงแรงผมนะวงแรงวงแรงกล้าวงแรงเกือบตายวงแรงกล้าเฮ้ย รอดไอตัวนั้นไม่น่ารอดนะผมว่าไอตัวที่มากับผมข้างหลังฮะที่ผมยิงมันมันปั๊มยาอยู่อะอุ้ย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 มันยิงผมด้านหลังฮะ เอาป่ะไอ้น้อง เองนี่หาเรื่องโดนหมอกนะเข้าวงได้แทนที่จะหนีเข้าวงกลับไม่เข้าวงผมนะกลับมาดักยิงผมต่อมันโกรธแค้นผมมาผมทุกคนตรงนู้นมีคนผมอีกด้านหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนี่ผมมันจะเอาผมไม่ได้ฮะมันโดนไปแล้วครับผมเอ้ยเอาละเริ่มเข้ามือแล้วเว้ย เริ่มมาแล้วเว้ยผมทุกคนครับสี่คนครับ ยิงกันอยู่หลังเนินเขาครับ สรุปแล้วต้นกล้าไม่ได้มีไอวอลให้เล่นเลยผมในเกมนี้เนี่ยมารีวิวไอวอลแท้ๆครับแต่หาไม่เจอเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยด้านซ้ายถัดมาผมโอ้ แล้วผมจะไปสู้ยังไงวะเนี่ยผมทุกคนไอวอลก็ไม่มีเนี่ยเออมึงฆ่ากูเลยไอแรงเพชรไอเวนเฮ้ยผมทุกคนครับก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยทั้งชุดทั้งไอวอลพิก้าก็ให้อ่าเอามารีวิวทุกคนดูไปแล้วเนาะก็สรุปนะครับผมกิจกรรมนี้ผมต้นกล้าหมดไปผม ห้าพันหกร้อย เพชรนะครับผมในการสุ่มนะครับผมซึ่งก็ได้ไอวอลมาแล้วก็ได้ชุดผู้หญิงนะผมในหนึ่งเซตแล้วก็ชุดผู้ชายหนึ่งเซตนะครับผมก็ทุกคนก็คิดเอาว่าคุ้มหรือเปล่าหรือมันเกลือหรือเปล่านะจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะหมดเยอะมากๆนะครับผมนะเยอะจริงเพราะว่าผมสุ่มให้ทุกคนดูไปแล้วอ่ะร้อยกล่องก็เอาไม่อยู่อ่ะร้อยห้าสิบกล่องก็เอาไม่อยู่อ่ะผมทุกคนครับรวมๆเงินต้นกล้าหมดไปก็ประมาณ ห้าพันหกร้อย เพชรในการสุ่มนะครับผมทุกคนถามว่ามันสวยไหมมันมันก็ไม่ได้สวยมากมันก็เฉยๆแต่ว่ามันก็เป็นของ rare ของต้องมีเพราะต้นกล้าเนี่ยเขาสะสม skin ปืนแล้วก็สะสม skin ice wall ต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับส่วนวันนี้เนี่ยพี่ก้าต้องขอตัวกลับลาน้องๆทุกคนไปแล้วนะผมเรามาเป็นหนูทดลองกับทุกคนเลยนะผมหวังว่าจะกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะสวัสดีครับ